It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
นะครับผมก็ขอก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเกมได้อัปเดตนะครับ ซึ่งอัปเดตมานานแล้วแหละ ผมก็เพิ่งจะรู้นะครับคุณผู้ชมจะสงสัยกันไหมว่ามันมีบางเนตรนี่ครับเปลี่ยนไปนะครับ บางเนตรนะจะมีเขาขึ้นมานะครับ เช่นแบบมีเขาแบบเนี้ยผมจะขึ้นรูปภาพให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเฮ้ยมันเป็นคามะหรือเปล่าหรืออะไรนะซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่คามะนะครับ มันเป็นปรับใหม่นะครับเนตรวงแหวนนั่นเอง นี่นะครับเนตรวงแหวนใครที่มีเนตรวงแหวนนะครับ ก็ลองกดซ้าย skill แล้วก็ เหมือนจะเปิดเวทอ่ะเออจะเปิดเนตรอ่ะแล้วก็กดดีเสร็จตัวละครตายนะครับเนี่ยผมจะใช้เลยอ่ะแล้วผมจะรีตัวเองนะเพราะตอนนี้ผมใช้เนตรวงแหวนละมันก็จะมีเขานะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่า จี เอ็ม ซี โดบิเนี่ยซีโดไลเนี่ยปรับมาเพื่ออะไรใช่ครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนี่นะครับมันก็จะมีเขาแบบนี้นะครับเห็นไหมนะก็จะมีเขาเนี่ยถามว่ามันเปลี่ยนไปไหมก็ไม่น่าจะเปลี่ยนนะเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆแบบตกแต่งมีเขาเฉยๆนะครับก็ดูเท่นะผมว่าใครที่ยังไม่รู้นะครับต้องดูคลิปนี้แล้วแหละ <laughs> อ่ะผมจะลองใส่ skill อะไรดูนะว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่าน่าจะเปลี่ยนนะผมว่าตอนเปิดหมวดเปิดหมวดก็เขาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะชุดก็ไม่มีเปลี่ยนก็ไม่ปกตินะครับก็มีแค่นี้นะครับที่ผมจะมาบอกนะครับคือเนตรของวงแหวนนะครับมันมีเขาแน่นดิ่งนะโอเคก็ดูคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยเด้อเสียงโคตรเบาเลย <laughs> บ๊ายบายครับผม
Some of them a Allah, sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner.